ห้ามเคาะแก้วเจ๊งเจ๊งเจ๊งเคาะกะละมังเอาช้อนมาแล้วเคาะเล่งเล่งเล่งอย่างนี้คนจีนถือว่าคือขอทานครับ
เคาะจานชามไล่พลังดีไปจากบ้าน โดยซินแสมังกร
คนเฒ่าคนแก่ห้ามเหลือเกินเวลาเรากินข้าวเนี่ยสังเกตนะเราเป็นเด็กๆเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะต้องวางช้อนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะบนโต๊ะอาหารนี้ก็ถือว่าเป็นโต๊ะแห่งการที่วางแห่งโชคลาภถ้าเราวางอาหารบูดเน่าเราก็กินของเน่าของเสียฉะนั้นลานบ้านข้างหน้าหรือโต๊ะที่เราทำงานนั้นถ้าอะไรที่ไม่มีประโยชน์ต้องเอาออกไปวางเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่วันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นผมพูดเรื่องชามข้าวเรื่องแก้วตำราจีนโบราณเน้นไปเลยนะครับห้ามเคาะแก้วเจ๊ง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 เคาะกะละมังเอาช้อนมาแล้วเคาะเล่งเล่งเล่งอย่างนี้คนจีนถือว่าขนบธรรมเนียมคนที่เคาะช้อนเคาะนี้คือขอทานครับขอเขากินกว่าเขาจะให้ต้องทำความรำคาญและลุกวุ่นฉะนั้นเราอย่าเคาะนะครับถ้าเคาะเหมือนขอเขากินเขารำคาญอาจจะกระทืบเรากระเด็นไปได้นี่คือคำไว้ขอเตือนไว้ครับ